สนาม ตรงนั้นสนามกอล์ฟ โอ้ตรงนี้ก็ไม่ย่อยนะครับ วันนี้วันแม่ คลองชวดพร้าว นะตรงสะพาน นู่นนะ มันก็กว้างดีนะ แดดจัดเลย แล้วเส้นเลยเส้น200 ปีมา นี่ ของใหญ่นะนี่ ดูเงียบๆแต่วันนี้ปลาไม่ค่อยกินนะ นะปลากินดีไหมครับ ไม่เข้าเลยเหรอ <laughs> ไม่เข้าทั้งวันวันนี้ <laughs> ไม่กินเลยใช่ไหม น้ำมันขุ่นๆเนาะวันนี้เนาะ น้ำมันจะขุ่นๆเลย ร้อนใช่ไหมวันนี้ร้อนอากาศร้อน นี่ส่งผลต่อการกินของปลาเลยเนี่ย ไม้นี่โอ้นะ เขาก็เดินจอดรถตรงสะพานนะ แล้วก็เดินเข้าไปตกได้ตรงนี้ นี่ฝั่งนี้ก็ได้ แล้ว ถนนตรงนี้ไปไม่ได้นะครับ น้ำท่วมนะ <laughs> น้ำท่วม ของสดเผา ฝั่งนี้ก็มีที่ลงนะครับนี่ ดูใต้สะพานน่าจะมีคนลงหรือเปล่า เดี๋ยวเราลงไปดู เดี๋ยวมาถามน้าเป็นไงบ้าง มานไหม ดูได้เงียบนะ มานวะนะ ถึงมา น้ำไหลบ่แห้งเล่นเนาะ ยังบ่ติบบ่ตอดเลยบ่ อากาศมันร้อนบ่ ถ้าเช้าตอนเช้านี่สิกินดีอยู่มั้งนี่ อันนี้ตะวันตกเลย ตะวันออก นี่นะครับคลองสวดพร้าว โอเคครับ มันจะมีมุมอีกมุมหนึ่งนู่น